บ้าบ้าบาบออะไรเนี่ย ไม่เล่น ไฟว์ เอ็ม ไม่ได้อยากจะเล่น Audition เลย ไม่ไง ถ้าเล่นได้วันนี้ก็ไปเล่นเกมนั้นไปแล้วดิ วอสองจุดศูนย์คะ ไม่เหลือที่ยืนให้ร่วงเลยเหรอ ทำไมต้องใช้ทักษะกับทุกอย่างอะคะ มันมีที่สำหรับคนที่เล่นเกมไม่เก่งไหม ฮะ นี่เป็นการบีบไม่ให้ลุงมีประเทศเล่นนะคะ ทำแบบนี้ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one. โอ้โห งงว่ะ โอ้โห รวยเหรอ เฮ้ย ตกปลารวยขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนอะทีเนี้ย แล้วเรือพวกนี้มันคือยังไงอะลำละเท่าไหร่ นี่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  ทอดสมอยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะทีเนี้ย ทอดสมอยังไงครับ ทอดสมอยังไงครับ
ชอช้างลูก
หนูทำมือเป็นรูปชอช้างครับ
โอเคค่ะ <laughs> ผมไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ อ้าวเสร็จหรือยังอะ โอเค โอเค ยังเท่อยู่ แต่ยังเท่อยู่ เดี๋ยวกูตาย
ขึ้นได้ไหมลูก
ส
ใช้มุมมองที่หนึ่งกด
วัสดีจ้าเอาทำยังไงคะ
หนูกด F ครับหนูกด F หนูกด F ขึ้นเรือครับ
โอเค โอเค
ได้ไหม
นี่
ครับ
กด F ขึ้นเรือ
โอเค เก่งจัง ไหนดูซิซื้อของ
สวัสดีทุกท่าน ไหนดูซิ
ตรวจตราซีพี่เอวาตรวจตราซี
ไปช็อป ไหนฉันขอค้นตัวก่อน
ได้
โอ้ my god ซื้อถูก
นิดนึงอะครับ พอซื้อมาทุกอย่างที่เห็น
นี่อ่ะเฮียไปลองเดี๋ยวมาเอาให้ ทีนี้เอาเหมือนเดิมเบ็ดใส่ช่องแล้วก็ ซัดยาวเลยลูก
โอเคค่ะมา
spacebar นะคะมินิเกมหนูกด spacebar ห้าครั้งนะ
ค่ะ
ได้อยู่
มาม้าลากกันไหนใส่เลขนะคะ
ค่ะ เอาแค่เบ็ดใส่เลขค่ะ
เบ็ด นี่ ชุบ โอ้ กูใส่ไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่เหรอ อ๋ออ๋อนั่นลอก
เฮ้ยลืม
แป๊บหนึ่ง
มีข้าวไหมอะในตัวหนูมีข้าวไหมเดี๋ยวก่อน
หนูมีเค้กเข้ามาเพราะว่าซื้อมา
เค้กมา
ถือ
หนูโอเคให้มาได้ไหมแลกกับสเต็กได้ไหม
สเต็กเหรอคะ
ใช่ ฝากไว้ก่อนนะหนูเอาฝากเค้กไว้ที่มาม่าก่อนแล้วหนูถือสเต็ก้ไว้
โอ งงชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย
ไว้กิน ไหม
หนึ่ง งงค่ะมาอันนี้คือหนึ่ง
เดี๋ยวมา อันเนี้ยจะเดี๋ยวสลับข้าวให้หนูเอาสเต็กไว้กินเพราะว่าเค้กมันยังไม่ได้ตัดเลยด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานเสร็จเอามาคืนให้ใช่
ค่ะมาออกมาทำให้ใช่ไหมโอเค อ๋อใช่ไหมโอ้ว้าว
อ่ะอันนี้ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวหาพื้นที่เหมาะเจาะก่อนนะ ตรงนี้ล่ะ หนึ่งสอง สาม อะไรวะ โคตรงงเลย อืม โอเคฮึบ โอเค แล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวมานะจ๊ะไปขายแป๊บหนึ่ง
ไม่โด
พี่ใส่ข้าวให้หนูหน่อยค่ะ
ด
โอเค
ว้า อ่า ประมาณนี้ ไม่สนุกเลยควาย บ้าบ้าบาบออะไรเนี่ยไม่เล่น ไฟว์ เอ็ม ไม่ได้อยากจะเล่น Audition เลย ไม่ไง ถ้าเล่นได้วันนี้ก็ไปเล่นเกมนั้นไปแล้วดิ มันยาก มันยากเข้าใจไหม เอาจริงละ ฮับ ฮับโอเค มาดิ จอกอือโอเค คีย์บอร์ดเร็วนี่ไอ้บ๊อบ มึงวางยากูนะ โอ้เร็วไปไหนอะบ้าหรือเปล่าวะหูปลาอะไรอะว่ายเร็วจังอะ มึงบ้าแล้ว ฮับ ฮับโอเคโอ้ไม่ใช่อืมโคตรเร็วเลยอะ โอ้ยต้องเหลือเหยื่อไม่กี่อันเองเลย
Fetch forty Z Z.
อาจจะไม่เหมาะกับเราเนอะ เพราะหน้ากากเปล่าวะนี่ ฮับ ฮับโอเคฮับโอ้ยทำไมอ่ะ บั๊กเหรอตัวต้องบั๊กแน่เลยอ่ะเมื่อกี้มันก็โดน แรกๆมันก็อย่างนี้แหละใช่ไหมคะทุกคนก็เป็นอะ ถูกปะแชทเมื่อกี้ต้องเห็นคนนึงนะพิมพ์ว่าแรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวหลังจะชินอะ โอเคอู้นั่นน่ะดูดิเห็นป่ะเมื่อกี้แม่งบ้าแล้ว โอ้ เร็วเกินบ้าไปเนี่ย โห เมื่อกี้คือแบบว่าหืม หมุนไปที่ไหนต่อที่ไหนใครจะไปดูทันวะ แม่ง เอาใหม่เลย โฟกัส บุ บุ เชื่อ ฮะ ฮับ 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 เนี่ย เอาใหม่ ทำไมถึงทำให้ยากขนาดนี้ เอ๊ะ โอ้ บ้าเหรอ เร็วขนาดเนี้ย เอ๊ะ เราสามารถปล่อยให้มันหมุนไปเรื่อยๆได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหม งั้นเราก็ต้องรีบ ดูจะชิลได้ยังไงล่ะ มันต้องโฟกัสน่ะ หรือใช้นิ้วโป้งอะไม่ work โอ้ เครียดว่ะ เออ ทำไมต้องห่วยแตกขนาดนี้อะ ไม่เอาอะ ครับ <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไอเบ็ดเร็วนี่ ตั้งใจละ ฮับ ฮึบ ฮึบ เนี่ย เนี่ย
ไหวปะหนูไหวปะ
แม่ง
ได้ไหมอ๋อพูดไม่ได้โอเค
มา
เป็นไงลูก
จะเต็มตัวแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
ตกไปเถอะลูกไม่เป็นอะไรแต่ว่าหนูยังไม่ได้ซักตัวเลยนะลูก
มาทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้คนเล่นหรอ ตลกแล้วอ่ะ อัพ
จะเต็มตัวแล้วค่ะ
จะเต็ม มา
แม่คนตัวแม่ช็อกมามีแต่กลางปลา
เดี๋ยวพยายามอยู่ค่ะมาเดี๋ยวได้ตัวแรกแล้วจะตะโกนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหนู โอเคครั้งแรกลูกเป็นอย่างนี้ทุกคนมามาก็เป็น
<coughs> ใช่ไหม โอเค
ใช่
คนอื่นก็เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวดูคนเป็นไอ้บ๊อบก็เป็นลูกแมวก็เป็น
ไอ้บอเป็นด้วย
ไอ้หนูก็เป็นเป็นทุกคนเป็นหมดเลย
<laughs> ฮับ ช่า ชิวๆเห็นไหมไอ้บอก็เป็น ไอ้นาก็เป็น ลูกแมวก็เป็น ไม่เห็นต้องอะไรเลยใช่ไหมฮับ ยับ โอ้บ้าแล้ว โอ้เมื่อกี้คือปลาอะไรอะปลาฟอร์มูล่าวันเหรอ มึงบ้าเหรอ มึงว่ายเร็วไปปะ ว้ายตายแล้ว เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ คุณครู ฮับ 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 โอ้ <laughs> อะไรวะ จะเร็วไปถึงไหนอะปลาตัวละเท่าไหร่อะ อ่า ไม่เป็นไร ลองพูดจาไพเราะ ฮึบ โอเค สู้ ไป ด้วยกัน ฮึบ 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 โอเค นายกต้องมาเล่น FiveM นะเว้ยดูนี่น่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย spacebar คือกระโดดนะเว้ย มันไม่ อุ้ย ฮึบ ฮะ ยะ ฮึบ อะไรอ่ะ อ้าว ไหนอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ยต้องได้แล้วอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ แต่ดูน่ารักดี มาดิ เห็นไหม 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 เดี๋ยวอวดแน่ล่ะ เพิ่งได้ตัว มันก็ใช่ ถามว่าได้ตัวแรกไหม มันก็ใช่ ฮับ ฮับ ยะ โอเค ใกล้เคียงนะ ถือว่ามีพัฒนาการ เบ็ดกี่อันบอกเขาไป ใช่ มันบั๊กก่อนนะเนี่ย ตัวต้องบั๊กแหละ ฮับ ฮับ หูอันจุลุยังอึบ
ด้วงพี่ฝากหน่อยนะ
ยะ ฮะ วิ่ง
โอ้
ขา
พี่ฝากหน่อยนะ
พี่เห็นตัวด้วงว่างขนาดนั้นเลย
เจ้า น้องฝากหน่อยนะ
ได้ค่ะได้เอามาเลย
ได้กี่โลแล้วตอนนี้มีกี่โลแล้ว
พี่เมโลหมิ่นด้วงเหมือนกันนะ
ไม่ได้มีนด้วงพี่ไม่
คือตัวด้วงแต่ว่างมันก็ว่างได้ไม่นานหรอกนะ
พี่ไม่ได้มีนพี่ไม่ได้
สิบแปดสิบ
มีน
หมิ่นนะด้วงไม่ใช่คนถือของนะ
แปดบาทแต่ตัวพี่มา
เออ มาม่าต้องได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ
ก็ ให้บอกว่ามากระเป๋าสิบแปดลงสิบแปดเก่งมาก
ได้ ชักกี้นาลูก ตัวต้องบ้าค่ะ กดยังไงก็ไม่โดนค่ะ ฮบ เนี่ย แม่งมาเร็วขู่กูนะเว้ย ได้ ได้กี่ตัวแล้ว ได้สองตัวแล้วค่ะ ฮบ ยา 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 นี่ล่ะ ตัวที่สามค่ะ มาม่าขอตัวแพงๆหน่อยสิ อะไรอ่ะ ปลาหมึก แต่ก็เป็นปลาหมึกที่เท่ๆอ่ะ เออ วอสองจุดศูนย์คะ ไม่เหลือที่ยืนให้ร่วงเลยเหรอ ทำไมต้องใช้ทักษะกับทุกอย่างอะคะ มันมีที่สำหรับคนที่เล่นเกมไม่เก่งไหม ฮะ นี่เป็นการบีบไม่ให้ลุงมีประเทศเล่นนะคะ ทำแบบนี้ <laughs> บีบให้ลุง หมดเงินตายไปนะคะ ฮับ ย่า ย่า โอเค มันยากเนาะเมื่อกี้ มาม้าไม่ตกปลาแล้วค่ะ
เอ้าทำไมอะลูก
ไม่ work ไม่รุ่ง เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลย
ได้กี่ตัวกระเป๋าสิบแปดค่ะหนูได้เท่าไหร่
หนูเหรอคะ
ใช่
ได้แต่ของคน <laughs> ไม่เป็นรูปหมดเลย
อะไรมาค้นตัวเอง
ค่ะมา ขอไม่เปลี่ยนงานบ่อยๆนะวอต เอ็งตกกุ้งได้คุ้มค่าลอกยังอย่าถอดใจง่ายจัง มันไม่ได้ถอดใจง่ายนะ มันปวดตา <laughs> ต้องดูแลต้องถนัดเล่น story นั่งคุยเฉยๆ <laughs> เหมือนที่ต้องนั่งคุยกับไอเบฟ ได้เป็นวันๆนะ เพราะเราไม่ต้องกดปุ่มอะไรนี่เอง จริงๆแล้วเราโทรคุยกันแบบ คุยดีซีกันก็ได้นี่นะ ไม่เห็นต้องเล่นเกมเลย <laughs> เย้ย เออปวดหัว ปิ๊งปิ๊งนะ
ยา